รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมสวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่รายการที่ผมบอยเจษฎาครับ
สวัสดีครับ และ Sunny Burns
รายการที่เราสองคนจะพาคุณผู้ชมออกมาท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยในสไตล์ของ Digital Nomad ครับ รักการทำงานรักการท่องเที่ยวมาชมรายการของเรากับรายการ Buddy Guide ครับผม
Buddy Guide
เป็นไงบ้างรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้เจอกันคิดถึงไอไหม
คิดถึงมากนะ และซันนี่สบายดีนะ แค่ทำงานออนไลน์นะครับ สอนภาษาอังกฤษอยู่
อืมเอาจริง ๆ นะ ไอก็เริ่มที่จะเริ่มชิน แล้วก็เริ่มชอบสไตล์ของ Digital Nomad แล้วไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทำงานก็ได้ได้ท่องเที่ยว ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็อยากไป
อืม
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แบบว่าไอชอบมาก ๆ เลย
อืม
อยู่จำที่แม่ฮ่องสอนได้ไหม
อ๋อจำได้ซันนี่รักแม่ฮ่องสอนมาก I really love that province and I remember what we did. We went to the tea plantation, we went on a boat cruise, as well as trying the local food as well.
อือฮึ ใช่ อันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผมแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยวันนั้นน่ะเราเที่ยวกันเยอะมากกว่านั้น คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวพาไปชมแบบฉบับเต็มกันเลยว่าสนุกขนาดไหนไปชมพร้อมกันครับ และเช้าวันนี้ฮะเรามาอยู่กันที่นี่ครับผมบ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน และที่เรายืนอยู่ตรงนี้เลยตรงนี้คือไร่ชาเฉินฟงรีสอร์ท
อืม
คือที่นี่สวยมากเลยนะ เมื่อคืนเรานอนกันแบบว่าท่ามกลางไร่ชาเลยนะ วันนี้ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นการเด็ดใบชา
อ๋อ
เพื่อเอาไปเป็นวัตถุดิบหลักของการผลิตชาในหมู่บ้านแห่งนี้เลยอืม
ครับ อ๋อแต่ทำไมวันนี้แล้วต้องใส่ชุดจีนพี่บอย
อ้าวที่เราใส่ชุดจีนเพราะว่าบ้านรักไทยเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะเขาเป็นชาวจีนยุนหนาน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมอาหารการกินทุกอย่างมาจากยุนหนานทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่
ครับ
เดี๋ยวจะพาลื้อไป
อืม
สัมผัสความอร่อยของที่นี่
หนาวมากเลย
หนาวใช่ไหม
หนาวมากแล้วก็
เออ
ควันออกปาก
เป็นแบบ smoke เหรอ
เออ smoke
<laughs> ถ้าเกิด
หนาวมาก
มันได้อะไรร้อนร้อนๆหน่อยมันจะดีมากเลยนะ
ตัวสั่นอยู่ อืม อย่าจิบชาร้อนๆ
เหมือนกันใช่ไหม
อืม
แต่ก่อนจะพาไปจิบชาต้องเสียเหงื่อกันก่อน
โอเค
เดี๋ยวจะพาไปเด็ดใบชายอดอ่อนๆยามเช้า เพื่อไปทำเป็นชาให้เราได้ดื่มกันแบบอุ่นๆโอเค
อ๋อ ครับ โอเคเลย
ไป let's go
Let's go.
โอ้ยนี่ไงนี่ไงกำลังเก็บชากันอยู่
โอ้
เก็บ
เลยพี่ๆสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับหมวกน่ารักมาก
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
พี่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เก็บชาอยู่เลย
สวัสดีค่ะ
เก็บชาอยู่เหรอ
ใช่ค่ะเก็บซา
เก็บซาลูก
อ๋อ
ค่ะ
มีอันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะ
ซาอุหลงค่ะ
ซาอูลอง
อ๋อเป็นชาอู
ค่ะ
โอ้
หลง
ค่ะ
อยู่ชอบกินชาอะไรอ่ะ
ชอบมาก ปกติชอบกินชาจีนพะอือพะเอือพะอัว
อ๋อ ผูเอ๋อ
พะอัว
ผูเอ๋อ
พะอือพะเอือ
ผูเอ๋อโอเคอ๋อมันผูเอ๋อโอ้อันนี้อันนี้ก็เป็นแบบ
อืม อืม
อูหลงไง
อืม
พี่ครับแล้วเขาเก็บชากันยังไงครับ
ก็เรียกแบบนี้เลยค่ะ
ก็เก็บแบบนี้ค่ะ
โอ
ตั้งแต่เราดูเป็นยอดแบบไหนอะฮะ
้
แบบนี้เลยค่ะ
อ๋อเอาแค่เฉพาะยอดอ่อนขอดู
อ๋อ
ค่ะยอดอ่อนแบบนี้
หน่อยนะครับอ๋อนี่ แล้วเวลาเขาเก็บเนี่ยเขาเริ่มกันกี่โมงฮะ
ก็
ก็แล้วแต่เวลาตันค่ะ
ถ้ามาเช้าก็เลยเยอะ
อ๋อ
ถ้าถ้าเวลามีก็มาเจ้าเลยอยู่ค่ะ
อ๋อมาเช้าได้อยู่
อืม
ค่ะ
หลังจากเก็บชาทำอะไรต่อครับ
ค่ะ
เอาไปโค
โอ้
ค่ะเอาไปโค่แล้วก็ไปนวด
ก่อนค่ะ เอาไปโคไป
แล้วก็ไปตากค่ะ
โคแล้วก็มันติดนวดนวดแล้วก็ตากแห้งแบบนี้ค่ะ
อ๋
ครับ
ค่ะ
อ
อืม
ต้องตากแห้งสักวันสองวันก็แห้งแบบนี้ค่ะ
แสดงว่าผลิตภัณฑ์ชาที่เนี่ยก็มาจากไร่ของที่นี่เองเลย
ใช่
อ๋อ
ไม่ได้รับมาจากที่อื่นเลย
ค่ะ ใช่
ครับ
ก็
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็น signature
มาจากไหน
อ๋อ
ของที่นี่เลย
เลยค่ะ
ครับผม
แต่ว่าซาอันนี้มันไปทำหลายๆอย่างค่ะ
ค่ะ
อ๋
อ๋อ
ค่ะ
อ
แล้วก็ต้องปลูกชาใน
ทำเรียบหลายอย่าง
weather แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพื้นที่สูงๆแบบนี้แล้วก็อากาศเย็นๆแบบนี้ด้วยโอ้เดี๋ยวเห็นพี่เขาเด็ดแล้วแบบอยากเด็ดมั่งอ่ะผมกับเพื่อนพอจะเด็ดใบชาได้ไหมฮะ
อ๋อ ครับ อืม อ่า
ไล่
วิธีการทำ
ไล่ค่ะ
ได้นะโอเคไป
ยังไง
ไล่ค่ะ
ไหนพี่เขาสอนไป
สอนให้หน่อยเวลาเวลาดื่มชามีประโยชน์อะไรบ้างในการใช้ครับ
ช่วยลดเบาหวานความดันไล่ทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
คิดว่าน่าน่าน่าจะพอหรือยัง
พอแล้วนะครับ
ดูสิ โอ
โอ้
้น่าจะพอแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะเอาไปผ่านกรรมวิธีต่างๆจนกระทั่งมันอยู่ในถ้วยชาของเราดื่มแบบร้อนๆแค่คิดก็ฟินแล้วป่ะ
ครับ อืม ครับ โอเค let's go.
หอมมากเลย
อืม
คือตัวที่เรากินเนี่ย อันนี้คือตัวตัว
ตัวสีแดงชาน้ำค้าง
สีแดงด้านนี้นะ นี่ อันนี้คือตัวที่เรากินมันแบบชาน้ำค้าง
อ๋อ อืม อร่อยมากครับ
ขอบคุณครับ
สมองโล่งเลยพอจุดปิ้ง
เออ ไม่ได้หนาวแล้ว
<laughs> โอ้ร้านคลาสสิกมากเลยอ่ะ这个也是吗？这个一样的吗？อ๋อ一样เหมือนกันเลยนี่เหมือนกันเลยพอเวลาเขา หมูตีหัวแล้วต้องเต้ หมูหัวอร่อยเลย อันนี้เหมือนเหมือนกัน อันนี้ขายเท่าไหร่จะมาไม่
哦，两百五十块。
เลี้ยงไปอุซึควาย สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทอ๋อ
这个一包是吗สองร้อยห้าสิบบาท
อืม
อืมเอาไปทำอะไรอร่อยครับโอ้
他这个啊，他们说过来，他看不过来，
อ๋อ
很巧呢。
หอมมาก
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 อืม
好香
湖南看看。
อ๋อหมูน้ำค้างเหมือนกับชาน้ำค้างเลยเนาะชาหยดน้ำค้างใช่ไหมแต่เป็นหมูน้ำค้างอ๋อ
อ๋อ อ๋อ บ้านรักไทยมีคนจีนเยอะมาก
อือฮึใช่
ก็พี่บอยพูดภาษาจีนด้วย
อ้าวแน่นอนเพราะว่าที่นั่นเนี่ยจริงๆแล้วเขามีการอพยพมาจากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ในสมัยก่อนเลยนะ
น่าสนใจมาก Can you please tell me the story?
ได้สิแต่มันยาวมากเลยนะ
ก็ไม่เป็นไร I will record your voice on my phone.
อ่ะโอเคได้ได้คือแบบนี้คือบ้านรักไทยอ่ะแต่ก่อนเนี่ยถือว่าเป็นหมู่บ้านสุดท้ายเลยนะก่อนที่จะถึงติดชายแดนไทยเมียนมาแต่ก่อนชื่อว่าบ้านแม่ออสมัยนั้นเนี่ยเขามีเขาเรียกว่าเป็นสงครามกลางเมืองทุกคนก็อพยพมาตั้งแต่จีนเมียนมาแล้วก็มาที่ไทยจนถึงที่บ้านรักไทยในปัจจุบันนี้ก็เลยมีการนำเอาทั้งศิลปะวัฒนธรรมอาหารการกินการพูดของชาวหยุนหนานติดมาด้วยจนถึงทุกวันนี้ลูกๆหลานๆเองก็สามารถพูดภาษาจีนได้
อ๋อ
เดินชมแค่นี้อาจจะยังไม่จุใจเดี๋ยวพาไปต่อไหม
อ๋อเหรอไปยังไงครับ
ถ้าเกิดอยู่ที่เนี่ยเดินสองวันอ่ะไม่จบแน่เลยเรามีเครื่องทุ่นแรงนี่สวัสดีครับพี่ครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับ
ดูคันนี้เลยโอเคไหม
อ๋อสุดยอดจริง
เดี๋ยวพี่จะพาผมไปตรงไหนบ้างเนี่ย
พาไปท่าเรือแล้วก็พาไปจุดชมวิวครับ ไฮไลท์ของบ้านรักไทยครับ
น่าสนใจมากเลย
ๆน่าสนใจ
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ โอเคถึงแล้ว
โอเค
Let's go ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณนะคร
ครับขอบคุณมากนะคัรับ
บ
สนุกมาก
อ่า นี่หนึ่งสิ่งที่ต้องทำนะเวลามาบ้านรักไทยก็ต้องนั่งเรือ
อืม
สไตล์แบบจีนๆแบบนี้เลยสวัสดีครับน้องลำนี้ว่างไหมเอ่ยว่างไหม
สวัสดีครับ
ว่างครับผม
อันนี้คือเขาคิดยังไงราคาเท่าไหร่ยังไงบ้าง
ไอคิดเป็นรอบครับเป็นท่านครับสองท่านจะอยู่ที่สี่ร้อยบาทครับผม
อ๋อสี่ร้อยบาท
อ๋อโอเค แล้วพายไปถึงไหนยังไงบ้างฮะ
ไปประมาณตรงกลางครับเลยตรงกลางไปนิดนึงครับเราจะให้ถ่ายรูปครับ
แล้วก็ปล่อยลงเลยถ่ายรูปได้
ครับผม ครับ
อยู่จะ swimming ก็ได้นะ
มีจจระเข้ไหม
ไม่มีครับ
โน้ก็ได้ไม่มีนะก็น่ากลัวไปโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยไป
อ๋อ โอเค
โอ้หนึ่งสิ่งนะที่เขาบอกว่าถ้าเกิดนั่งเรือปุ๊บต้องทำคือฉิงเฮอฉา
ชิงเพอฉา
ฉิงเฮอฉา
ชิงเฮอฉา
เชิญดื่มชาครับผมเอ้
โอเค
กันเปย
กัมเป้
กันเปย กันเปย
กัมเป้
อันนี้เป็นหมูปิ้งนมสดหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อมันเป็นแบบหมูปิ้งนมสด
อ๋อ
อ่า
น่ากินมากข้าวเหนียวด้วย
มีข้าวเหนียวด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวจะพายูมากินนะเดี๋ยวจะพายูมากินนะโอเคไหม
อันนี้คืออะไร
อ๋ออันนี้เป็นข้าวหลามกะทิ
ข้าวหลามกะทิอืมซันนี่เริ่มหิวแล้ว
ข้าวหลาม ใช่ ฮะ
หิวอ่ะ
อยากกินข้าวแล้วเหรอ
ครับ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะพาไปกินแบบว่าอาหาร signature ของบ้านรักไทยเลย
อ๋อ โอเค
โอเคโอเคไป
แต่ประเทศจีนมีสไตล์แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ โดยเฉพาะแบบว่าเขาเรียกว่าหนงชุน หรือว่าที่แบบว่าตามชนบทนะ อูเยอะมากเลย
อ๋อ ครับ
แล้ววันนี้ก็จะพามาร้านอาหารแบบสไตล์แบบจีนหยุนหนาน
อ๋อ
หรือว่าคนไทยเรียกว่ายูนาน
ยูนาน
ที่นี่คือร้านอาตีน้อยรักไทยอ่า
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวไปลองดูกันหน่อยว่าอาหารจะถูกปากฝรั่ง
ครับ
อย่างซันนี่หรือเปล่า
น่าจะนะ
โอเคไป
แน่นอน
ลองดู
โอเค
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะคุณลูกค้
อ๋อสัวัสดีครับ
บ你好你好เอาไงวะ
าร้านอาตี๋น้อยยูนานยินดีต้อนรับค่ะเมนู
ครับ 菜单来
ครับ
ค่ะ
了你看一下
อืม
ลองดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง เอางี้ดีกว่า พอจะมีเมนูแนะนำสักนิดหนึ่งไหมฮะ
อาหารแนะนำของที่นี่ที่ขึ้นชื่อเป็นไฮไลท์เลยก็จะมีขาหมูหมั่นโถวหมูพันปีนะคะยำใบชาไก่ตุ๋นผัดผักค่ะผัดผักเราจะมีสองอย่างตามฤดูกาลเลยค่ะจะมีเป็นผัดไชโยเต้ก็คือยอดฟักแม้วนะคะ
อ่าฮะครับ ครับ
แล้วก็จะมีเป็นยอดถั่วลันเตาค่ะคุณลูกค้าสนใจรับเป็นเซตไหมคะ
อู้เอาไง เอาทั้งเซตนี้เลยไหมอ๋อ
อ๋อ
นี่ขายเป็นเซตเลยใช่ไหม
เส้นนี้ก็ได้
ได้
ครับ
อ๋อมียำใบชาด้วย
ค่ะใช่ค่ะเป็นเซตเลยค่ะ ใช่ค่ะยำใบชาอาหารอาหารเป็นก็คือเป็นใบชาสดเลยมามาถึงแล้วถ้าไม่ได้ทานเหมือนมาไม่ถึงนะคะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้นี่ดูชอบยำนี่
โอ้ยแย่ ชอบยำมาก
ใช่ไหมโอเ
ค่ะ
อ่าอันนี้แน่นอนนะ
ค
ค่ะได้ค่ะอาหารเซต
ได้ครับเพราะว่า
อ๋อ
หนึ่งนะคะ
เซตนี้เหมาะสำหรับ แปดถึงเก้า ท่านเผื่อใครมาเป็นแบบ
ใช่ค่ะใช่
ครับ
กรุ๊ปใหญ่เป็นแบบครอบครัวนะ
เป็น ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคแต่วันนี้เราอยากลองเอาเซตนี้ก็ได้ครับ
ได้ค่ะอาหารชุดหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สักครู่นะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
และแล้วเมนูที่เราสั่งก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับ จะพาไปรู้จักกับคนที่รังสรรค์เมนูนี้กันหน่อยครับ กับคุณแม่เหมย คุณแม่เหมยนี่ฮ
นี่
你好，
าวนี่ฮ
ฮาวสวัสดีเจ้
สวัสดีค่ะสวัสดี
าว
า
ค่ะ
โอ้โหแม่น่าทานทั้งนั้นเลยต้องบอกก่อนที่เนี่ยคุณแม่เป็นชาวจีนหยุนหนานแท้ๆเลยนะ
โอ้ อ๋
ใช่
ซันนี่
อ
แอบถามคุณแม่คุณแม่เปิดร้านนี้มากี่ปีแล้วชื่อว่าร้านอาตีน้อยเนี่ย
สาม สามปีค่ะ
สามปี
สามปี
ค่ะ
ก็แนะนำอาหารอะไรบ้างครับ
อ่าถ้าเนี่ยนะอาหารมันจะมีขาหมูมันเถอ
อ่า อันไหนขาหมู
อืม
หมูพัน
หมันโถอันนู้น
นะขาหมูมันเถอเป็นชื่อเดียวกัน
โอ
อ้าจู้เจียว
ค่ะอัน่เนี้ยอ่ายังมีหมูพันป
หีมูพันป
อ่าหมู
หมู
ี
พันปีอ่ายังมียำใบชา
พันปี
โอเคเดี๋ยวเราลองชิมดูหน่อยรสชาติฝีมือคุณแม่ยังไงบ้าง
เออ ครับ
ค่ะ
โอ
ไม่เคยเห็นมาก่อน
้ ไม่เคยเห็นใช่ไหม
อ่า
มันเป็นหมูมันเป็นหมูสามชั้นว่าเนี่ย
หมูสามชั้นอ่า
หมูสามชั้นอ๋อ
แล้วอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น
ผักกาดลอง
ผักกาดดอง
ค่ะ
อืม
อืมแม่อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
อือหือ หมูนุ่มเนื้อหมูมันมีความหวานมันมีความชุ่ม
อืม
แล้วมันไปบวกกับ ความเปรี้ยวของผักกาด
อืม
ใช่
ดองมันกลมกล่อมมากเลยแม่จ๋า
อืม
ใช่ค่ะ
วิธีการทำยากไหมครับ
ยากค่ะอันเนี้ยต้องใช้เวลาหนึ่งวันค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
โอ้โห โอ้โห
อ๋อเหรอ
หนึ่งวันเลยนะแม่นะ
ใช่
เดี๋ยว
แต่ลูกค้าไม่ไม่ต้องรอหนึ่งวันใช่ไหม
ค่ะ เอาไม่ต้องรอค่ะอันนี้เราเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ
แม่ แม่เตรียมไว้แล้วแม่ซันนี่ก็
<laughs> เตรียมเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ
กะจะนอนคืนนี้สั่งโทรสั่งไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มากินใหม่
ใช่ค่ะ
แต่อีกหนึ่งเมนูที่ซันนี่
ล้อเล่น
รู้แล้วค่ะ
ที่แม่บอกว่าห้ามพลาดก็คือนู่นเลยจู้เจียว
อืม
อ่า
ก็คือขาหมู
ค่ะ
อืมเห็นไหมนุ่มไหม
อืมอร่อยนะอืม
อ่า
คือมันโถอ่ะมันออกจืดๆก็จริงแต่ว่า เคี้ยวไปสักพักนึงจะมีความหวานของแป้งของมันโถ
อ่าแล้วแล้วต้องอ่าใช่
อ๋อ
แล้วพอจิ้มกับน้ำน้ำซุปที่มันมีความออกจะแบบเค็มๆ
จิ้มจิ้มเลยค่ะ อ่า
อื
นะอ่า
นิดๆนะ
ม
อ่า
มันจะเข้ากันพอดี แม่มีเมนูไหนจะสอนเราสองคนไหมครับแม่
อ่าจะสอนให้หมูพันปีนี้ค่ะ
หมูพันปีที่
อ๋อ
ค่ะ
แม่บอกใช้เวลาหนึ่งวัน
หนึ่งวัน
ใช่ใช่แต่ว่า
หน้าหมินเทียนเจี้ยนพรุ่งนี้เจอกันแม่วันดีก่อน
ไม่ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าอันนี้เราแม่จะสอนให้ซอยยังไงใส่ยังไงใส่เครื่องปรุงยังไง
นานไปไหมแม่ สนใจไหม
สนใจมาก
ลองทำดูเนาะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนให้ค่ะ
เย
โอเคดีเลยฮะรบก้วนแม่สอนโอเคครับผม
<laughs>
เอาละครับได้เวลาที่คุณแม่เหมยจะมาสอนเราทำหมูพันปีทำวันนี้กินอีกที
พันพี่ครั้งหน้า
ถูกต้องเดี๋ยวเจอกันปีหน้าสวัสดีธุแม่โอ้นี่ก็กินนานมากเลยแม่จ๋าเอาจริงทำยากไหม
<laughs> ล้อเล่นนะ
ทางยากค่ะ
อืม อ๋อ
อ่า <laughs> ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะยากง่ายขนาดไหน
ตอนนี้จะหั่นให้ดูไหมจะเอาหั่น
หั่นได้เลยแม่ครับแม่
โอเค
ได้เลยนะ
หั่นเลย เอางี้ดีกว่าผมอ่ะเดี๋ยวให้แม่หั่นให้เป็นแบบว่าแนวทางให้ดูหน่อย
อ๋อ
หั่นหนาขนาดไหนใช่ไหมจ๊ะ
เอ่อยิ่งบางยิ่งดีค่ะท่านเอ่อท่านหนากว่ามันไม่อร่อยค่ะ
ยิ่งบางยิ่งดี
อ๋อ
เอางี้ดีกว่าแม่เดี๋ยวถ้าเกิดผมจะขอให้ฝรั่งผมลองหั่นหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
เผื่อซันนี่อยากจะกลับไปทำให้คนที่บ้านกินไง
อ่า ได้ค่ะ
อยู่ต้องเริ่มจากการ
โอเค
ขยับ
หั่น
ครับ
อะไรต่อ
หมู
โอเค
อันไหน
ให้ให้เท่าเท่ากันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูฝรั่งหั่นดีกว่า
แต่ปกติ ผมใช้ มือซ้ายนะครับ
อะไร
อันนี้มือขวา
ต้องต้องจ่ายอย่างนี้ไม่ใช่
มือขวาขอโทษ
ต้องต้อง
มือขวาแบบนี้
อ๋อ มือขวาเออต้องแล้วแล้วแล้วต้องจ่ายอย่างนี้จ่ายอย่างนี้ไว้
ฝรั่งเล่นมุก
อ๋อ โอเค
อ๋อสรุปดูใช้มือซ้ายจริงๆด้วย
ใช่ใช่
โอเคโอเค ดูจะไปทางไหนแม่แม่จะได้หมุนตามเอาไงโอเค
ไม่รู้มาเป็นน้องอยู่อ่ะ รู้สึกตื่นเต้น
โอเค
<laughs> ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะใจเย็น
ให้ซันนี่สาเอาหันโอเค very good
ทันไหม
nice
ๆได้ค่ะได้ค่ะ
โอเค
หลังจากนี้ทำอะไรต่อจ้ะแม่
อาจะเรียนใส่ในถ้วยต่อค่ะเรียนอย่างนี้
อ๋อเอาหมู
อ๋อ
อ่า
ที่เราหั่นเป็นชิ้นนะ
ใช่เลยเมื่อที่เราค่ะอ่าเราเราต้องเรียนอย่างนี้ที่บางๆ
อืม
ใส่นี่มาเลย
ชูรสมาก่อน
อ่าพอนชแล้วอ่าใส่ลง
ชูรสมาก่อน
ชวนพูดอะไรมา
ไปเลยอ่ะไม่ต้องใส่หมดนะใส่หมดไม่ได้ เลย
<laughs> อร่อยลิ้นชา
<laughs> ใส่หมดไม่ได้
โอเคไหมแม่
อ่าโอเคโอเคอ่ะได้ละเออ
ได้นะ
อ๋อ
อ่าอ่าก็โอเค
อย่างนี้อ่า อ่าพริกไทยด้วย
พริก
พริกไทยอยู่ใส่พริก
นะ
ไทย
ไทย
อ่า
ชอบพริกไทยมาก
อันนี้เซนฟังนะอ๋อ ภาษาอังกฤษคือ
ใส่ใส่ใส่เป็นอย่างนี้นะอย่าใส่เป็น
Pepper
pepper โอ้ยอยู่เป็นคนชอบเผ็ดร้อนมากเลยนะ
อ๋อชอบพริกไทยมาก
โอเคไหมครับแม่
พอ
โอเค
ประมาณนี้
ไหม
ละ ใส่เยอะไม่ได้อ่าได้แล้วค่ะเอาใส่ผักกะลองเข้ามาเลยค่ะ
อ้าว ผักกาดดองใส่เยอะไหมครับแม่ผักกาดดอง
ใส่หมดหมดแล้วค่ะอันนี้ใส่หมดค่ะ
ใส่หมดเลย อยู่ฟังได้เลยใส่เลยใส่หมดเลยครับผมอ๋อ
ใส่หมดเลยเหรอ
หลังจากนี้เอาไปนึ่งกันต่ออีกกี่นาทีนะครับแม่
อ่าครึ่งวันค่ะ
ไปนึ่งต่ออีกครึ่งวันเจอกันเย็นนี้ไปครับ
ครึ่งวัน
นึ่งเสร็จเรียบร้อยใช้เวลาครึ่งวันหลังจากนี้ทำยังไงต่อครับแม่
อ่าหลังจากนี้กินแล้วแล้วค่ะจะคว้างใส่ในถ้วยกินแล้วละค่ะนึ่งเสร็จแล้ว นี่จะคว้างให้
อ๋อ อันนั้นแม่คว่ำดีกว่าเพราะถ้าผมคว่ำกลัวจะไม่ได้กินกันทั้งสองคน
ค่ะ อ่า ใช่ใช่แล้วต้องแล้วต้องเอาอย่างนี้ใส่ไปอย่างนี้ก็
อ๋อ โอเค
อ๋อ
คว้างออกมาอย่างนี้ค่ะอ่า
โอเคปลอดภัย
นะ
safety มากๆว้า
ว้าว
ว
ต้องเอาอย่างนี้ค่ะ
น่ากินมาก
อุ้ย
โอ
ซันนี่ดูดิ
้
มันจะมีแบบว่า
สวยมาก
เยิ้มๆแล้วก็เมื่อสักครู่ที่เราเขาเรียกว่าอะไรอะใส่พวกเครื่องปรุงต่างๆไปที่มันอยู่ระหว่าง
อืม อื ม
ใช่ใช่
หมูกับตัวผักดองอะเห็นแบบนี้แล้วจะกลับไปทำให้ที่บ้านกินไหม
อ่า
น่าจะนะ
แต่สำหรับผมคิดว่าเรากินที่นี่จะดีกว่า
ใช่ครับแล้วก็อร่อยกว่าด้วย
<laughs> เพราะทำยากเหลือเกินเอออร่อยหรือเปล่าเดี๋ยว มาดูกันแจกอาวุธก่อนเลยอ่าโอเค
โอเค
for you
อืม
อร่อยมากครับแม่
ขอบคุณค่ะ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นอยากจะมาหาความอร่อยมาได้เลยนะทั้งคนไทยชาวต่างชาติที่ร้านอาตีน้อยนะครับผมที่บ้านรักไทยแห่งนี้
อืม อาหารอร่อยมาก
ครับวันนี้ขอบพระคุณแม่มากครับขอบคุณครับเชียร์
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
เชียร์
谢谢。
พี่บอย I can't stop thinking about that food at บ้านรักไทย
อือฮึ
My mouth is watering just thinking about that food.
<laughs> ใช่แล้วซันนี่เพราะว่าเขามีทั้งประวัติศาสตร์แล้วก็มีวิถีชีวิตที่ดำรงกันมาอย่างยาวนานและที่สำคัญเนี่ยเขาก็ยังเอาใจนักท่องเที่ยวด้วยการเปิดตลาดคนเดินยามค่ำคืนอีกด้วยว่าง่ายๆถ้าเกิดยูมายูสามารถหาของกินได้ตลอดทั้งวันเลยแหละ
ครับ
ยิ่งดึกยิ่งสวยช่วงเวลานี้แล้วไฟนะ
อืม อืม
ไฟเยอะมากเลย
บรรยากาศตอนเย็นเปลี่ยนเลย
ใช่คนละอย่างกับกลางวันที่เรามาเลยเป็นยังไงบ้าง
อืม
How do you feeling?
รู้สึก happy มาก รู้สึกว่าซันนี่เป็นคนโชคดีมากเพราะว่าสามารถมาที่นี่ได้นะครับ
ใช่
เพราะว่าช่วงนี้บ้านรักไทยเป็นฮิตมากในประเทศไทย เพื่อนของซันนี่จะอิจฉามาก เพราะว่ามาที่นี่วันนี้นะครับ
แน่นอนครับเพราะว่านี่ถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางของหลายๆคนที่เขาอยากจะมานะทุกคนสามารถมาเหมือนเราได้นะครับมาที่นี่เก็บชาชิมชาหาของอร่อยนะฮะรวมไปถึงมาช้อปปิ้งสไตล์จีนหยุนหนานแบบนี้ก็ได้เหมือนกันที่นี่ครับบ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับและนี่คือทั้งหมดของทริปในวันนี้นะครับส่วนครั้งหน้าผมและก็ซันนี่จะพาทุกคนไปไหนต้องฝากติดตามกับรายการ Buddy Guide ครับรายการที่ผมบอยเจษฎานะครับจะพาเพื่อนซีของผมครับซันนี่และทุกคนไปท่องเที่ยวทั่วเมืองไทยวันนี้ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับใจเจียลาโอ้ฮงเต้ฮงเต้โอ้โอเค
อืม อืม ครับ Buddy Guide.
let's go.
คุณผู้ชมสามารถเดินทางมาที่บ้านรักไทยได้แบบง่ายๆครับ โดยออกเดินทางจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนมาเพียงแค่ สิบห้า กิโลเมตร จะมีทางแยกซ้ายมือที่เขียนว่าบ้านรักไทย แล้วก็ขับตรงไปอีกประมาณ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรครับ จนสุดทางก็จะเจอหมู่บ้านรักไทยแล้วล่ะครับ หรือจะใช้บริการรถสองแถวแม่ฮ่องสอนบ้านรักไทย ถ้ารถขึ้นที่หลังตลาดสายหยุดก็ได้เช่นกันครับ แต่ก็ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะว่ารถนั้นมีเที่ยวเดียวก็คือช่วง เก้าโมงเช้าเท่านั้น แนะนำว่าถ้าอยากมาสัมผัสอากาศหนาวหมอกยามเช้าแบบฟินๆ ก็ต้องมาช่วงเดือนตุลาคม ไปจนถึงกุมภาพันธ์ได้เลยล่ะครับ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม